เอาละครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Truckful นะครับ ก็ตามรูปก็คือเราอะกำลังจะขับรถไปส่งของให้ลูกค้านะครับ ส่งของโดยรถบรรทุกของเรารถกระบะคันหนึ่งคอนเซปต์เกมมีแค่นี้เราขับรถไปเรื่อยจนถึงที่หมายของเรา แล้วก็เกมนี้เช่นเคยเป็น demo นะครับ ไม่ได้เอาเกมเต็มมาเล่น แล้วก็เกมนี้ยังมีภาษาไทยให้เล่นด้วยสำหรับใครที่เหมือนผมนะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากก็ลองโหลดมาเล่นดู เป็นเกมผ่อนคลายชิลๆให้เราขับรถไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพูดมากงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับมา นี่ก็คือรถของเรานะครับ กระบะสีส้ม อ๋อโอเค นี่คือสตาร์ทเครื่องเหรอ เสียงเหมือนน็อตจะหลุดเลย โอเคครับ เราก็ไปกันเลย อันนี้ เขาให้ขับไม่เกิน 40นะตรงเนี้ย เขาบอกว่าศาลเจ้าบันทึกอัตโนมัติอยู่ด้านขวาศาลเจ้าบันทึกน่าจะหมายถึง checkpoint หรือเปล่า เฮ้ย ขับยากแอบขับยากอยู่เหมือนกันนะทุกคนมุมมองนี้ ดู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 เฮ้ยเชี่ย นี่ยังไม่ได้รับของจากลูกค้าเลยนะ มันจะลงข้างทางแล้ว แล้วงี้ใครจะจ้างเรา ข้างหน้ามีเสียงน้ำครับ อุ๊ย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 ไอ้เชี่ยเอาอะไรวะ แกะเหรอ น่าจะเป็นฝูงแกะครับ อ๋อ เดี๋ยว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  เฮีย U-turn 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 เอาละอ๋อ พอเรากลับรถมันก็เปลี่ยนมุมมองด้วยเหรอ นี่เราต้องไปทางอื่นมั้ง นี่ปะนี่ปะนี่ปะนี่นี่ทางข้างล่างนี่ไปได้ปะ ทำไปเล่นไปทุกคนมันไม่ง่ายนะเว้ย เอาเชี่ย กด Q กับ E เริ่มใหม่ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ โอเค สตาร์ทเครื่องนี้ มันต้องไปนี่นี่นี่ทางนี้มีไม้กั้น เชี่ยเมื่อกี้เราไปลงไหนครับ เอาละเลาะข้างทางเลย เฮ้ยเฮียมันขับยากนะทุกคน ผมไม่ถนัดเลย นี่กู drift เลย นี่ไม่มีใครว่าจ้างเราให้มาขนของนะ แค่ลำพังเราขับเองอ้าเฮียล่วงข้างทางแล้วลำพังแค่เราขับยังล่วงข้างทางเลยอะไรวะ เราจะเป็นคนที่ขับรถไม่เป็นเลยหรือไง ใช่ไหมสตาร์ทเครื่องก่อนเอาละไอ้เชี่ยแม่งโครงเหล็กข้างหลังแม่งเหมือนจะหลุดตลอดเวลา คือผมไม่ถนัดมุมมองนี้ไงทุกคน ถ้าผมขับรถปกติยังพอเข้าใจอะมุมมองนี้ไม่ถนัดครับ โอ้ยเฮียแล้วพื้นเอาชนเขาแล้วพื้นมันเป็นไรปะวะ ไม่พังลงไปนะ โอเคครับ เฮียขับเหมือนคนเมาเลยส่ายไปส่ายมา เอาละโอเค เริ่มชินแล้วครับ เริ่มชินแล้วครับ ไปเลยทางคงทางแคบอะไร ไม่สนใจ เราต้องไปถึงสถานที่ที่นัดไว้ให้เร็วที่สุดครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนเนี่ย อาจจะต้องไป หาลูกค้าหรือเปล่า เชีย ขับ 40 เลย ป้ายเขาบอกให้ขับแค่ 40 ครับ ไม่อยากขับเกิน เดี๋ยวจะดูบรรยากาศรอบๆไม่ทัน อันนี้เราเข้ามาในป่าแล้วอะ โอ้ยรถกูยกเลย กูดูจากไอ การขับนี่ก็พอจะรู้ว่าทำไมรถเราอยู่ในสภาพนี้สภาพที่จะขับทีก็น็อตจะหลุดน็อตจะหลุด ติดอย่างเดียวควันไม่ดำเท่านั้นเองนี่ใครอ่ะอ๋อเรามาถึงแล้วครับ โอ้ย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 ใครพูดอะไรวะ คุณผู้หญิงคนส่งของนะครับโอ้พระเจ้านั่นมันใช่ GT DPX ปี 61 หรือเปล่าคุณได้มาได้ยังไงน่ะเชี่ยเอ้ยมันประหลาดใจอะไรกับรถเราขนาดนั้นวะทำไมอ่ะรถเรามันแจ๋วขนาดนั้นเหรอขอโทษนะคะ มันพูดเชี่ยอะไรวะไม่ต้องมีเสียงก็แต่แรกก็ได้วะ ขอโทษนะคะฉันน่ะไม่ได้แนะนำตัวเองเลยฉันชื่อว่ารอตตินะ กำลังพยายามที่จะไม่ให้เสียสติฉันพยายามโทรขอความช่วยเหลือแล้วแต่ที่นี่ไม่มีสัญญาณเลยแล้วก็ไม่มีใครขับรถมาผ่านบริเวณนี้เลยด้วยอ่ะ ขำทุกครั้งที่มันพูดเลยวะอูอีอะอูเหมือนแมวตัวนั้นอะที่มันหมุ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 นอะ ฉันรู้ว่าการรับงานนี้คงไม่คุ้มเลยนะ ฉันคิดว่าฉันมีเรื่องจะถามหน่อยนะช่วยส่งของให้ฉันทีได้ไหมนี่คุณติดอยู่ในรถนั่นเหรอฮะ คือเราไม่ลงไปครับเขาก็เลยพูดแบบนี้ โอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวฉันหาวิธี <laughs> ไม่ไหวว่ะทุกคนอุยอาอูอาอูอารับไม่ไหวว่ะโอเคช่างมันเถอะฉันจะหาวิธีเองก็ได้นะ ถอยรถไปที่รถตู้ฉันหน่อยสิช่วยฉันหน่อยนะแล้วฉันก็จะช่วยนายออกจากห้องโดยสารของนาย มันแซวเราว่าเราไม่ยอมออกมาจากรถเนี่ยครับ ถอยรถของนายมาที่ท้ายรถของฉันเลยเอาละเฮียมึงรู้ไหมว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมากอ่ะ เฮ้ยแม่งจอดรถก็จะไร รถไล่รถไล่ดิโอ้ยเฮีย ไอสัตว์เอ้ยจะล่วงข้างทางเอาละเอาละเดี๋ยวเราต้องค่อยๆถอยครับเอาละ เดี๋ยว เอาละถอยมาแล้วนี่ไงแล้วไงต่อ ถอยเลยถอยแล้ว แล้วมึงยังไม่พอใจอีกเหรอ ไม่กูถอยแล้วอ้าวได้แล้วครับ การบรรจุนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายทางด้านซ้ายมือคุณจะพบกับรายการสิ่งของที่เราต้องขนส่งแล้วก็อย่าลืมบรรจุชั้นด้วยนะ บรรจุชั้นคืออะไรคุณสามารถกด Q กับ E เพื่อหมุนพัสดุก็ได้นะเมื่อทุกอย่างถูกบรรจุน่าจะหมายถึงแบบขนขึ้นรถเราครับทุกอย่างถูกขนเรียบร้อยแล้วก็กด ESC แล้วก็ไปจัดส่งได้เลย ระวังอย่าให้พัสดุนั้นหล่นนะไม่งั้นเราจะต้องเริ่มใหม่ขับตรงไปเรื่อยๆผ่านป่าออกไปอู่ซ่อมรถน่ะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ละเอาละกูได้ของมาแล้วครับ อันนี้คือตัวเจ้าของเขาจะนั่งไปด้วยเราต้องช่วยเขาครับคราวนี้ประเด็นคือกูจะเฮ้ยหมุนเจ้าของได้หัวทิ่มเลย เจี๊ยวู้ฮู้ด้านขวานี่คืออะไรน้ำหนักเหรอเฮีย400กว่าโลรวมของทั้งหมดเอาละ คราวนี้เราต้องไปไหนวะทุกคนเราต้องกลับรถก่อนเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนาะไอ้เฮียเอ้ยท้ายรถมัน ดูดิมันขยับอะแล้วเราจะไปยังไงดีวะทุกคนเชี่ยเอ้ย เรากลับไปนี่ได้ป่าวะ อุ้ยไม่ได้เราไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้หรอเขาเรียกว่าอะไรกลับไปจัดของใหม่อ่ะดูของมันพร้อมจะหล่นตลอดเลยอะโอเคเราต้องไปทางนี้หรือเปล่า อย่าเพิ่งล่วงนะสาวน้อยเกาะไว้ก่อน โอเคครับกูระแวงกระถางต้นไม้ข้างหลังมากเลยมันเหมือนพร้อมจะร่วงตลอดเลยอะแล้วเราจะไปช้าๆนะทุกคน วื่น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 ผ่าน checkpoint แล้วครับ โอเคอันนี้เขาบอกว่าอู่ซ่อมรถอยู่ข้างหน้านะ แล้วเราจะเอาอะไรวะเราเอาเครื่องยนต์มามั้ง ใช่ไหม น่าจะเครื่องยนต์เสียแหละเขาถึงได้ต้องเอามาเข้าอู่ จับไว้นะ รอตติ พี่มันสิงนักบิดพี่ biker เก่าเฮ้ยเจอแกะเจอแพะอีกแล้วใช้แต่บีบมันสิไล่พวกมันไปเลย อะไรนะแต่รถนายก็เสียเหมือนกันอย่างนั้นเหรอโอเคฉันมีความคิดแล้วแต่ว่านายอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ จำรถฉันที่พังตรงนั้นได้ไหมอ่ะมันมีทางลาดที่ลงไปอยู่ก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายมากหรอกนะเพราะงั้นระวังอย่าทำให้หลงทางล่ะประมาณนั้นอ่ะ บางชนแม่งเลยไม่ได้เหรอชนไม่ได้ครับโอ้โห เชี่ยแปลว่ากูต้องกลับรถเหรอ ด้วยความที่เกมมันยังเป็น demo ไงทุกคนพวกแบบว่าซับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่เสถียรมากขนาดนั้นครับอาจจะยังมี อูอีอาอูอีอานะยังมีอยู่ครับแล้วก็เราเล่นเกมในเวอร์ชัน demo ด้วยไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะครับเขาก็พัฒนามาเท่านี้เหมือนแบบเป็นตัวทดลองเล่นครับ ตรงไหนวะที่มันบอกนี่ใช่ไหมนี่ไงเชียร์แล้วกูชนหายเหวอะไรหมดเลย เฮ้ยลอตติจับไว้ จับไว้ แค่มันมีให้เราทดลองเล่นนี่ก็ดีมากแค่ไหนละเดี๋ยวทุกคนเอาละแล้วกูต้องยังไง ถ้าเราจำลองการลงมาเราต้องไปซ้ายใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เชี่ยผมกำลังงงซ้ายขวาอยู่ครับแป๊บนึง เอาละลอตติกูขับขนาดนี้ของข้างหลังก็ยังไม่หล่นเหรอวะ โอเคเลย ไปเลย โอ้อย่างนี้ถือว่าสอบแบบขี่ได้เนี่ยถ้าขับขนาดนี้ของยังไม่ร่วงเนี่ย พี่ซิ่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเฮ้ยเฮ้ยจะแหกโค้งจะแหกโค้ง เอาละ ไปไปไป มีหญิงสาวอยู่กลางป่ามีความเดือดร้อนเราเป็นคนผ่านไปผ่านมาเราจะไม่ช่วยเหลือได้ยังไง เรามัน รถกระบะจิตใจบุญฮึบฮึบโอ้โหเป็นไง ขับโค้งตัวเอสนี่กูชนปกปักปกปัก ลอตตี้บอกว่าเฮ้ยคุณไปหารถนั้นมาจากไหนอ่ะแม่งพูดเหมือนรถเราแบบหายากมากเฮียแต่เราขับได้สะทุนถอยมากขับเหมือนไม่รักรถเลย โอเคครับ เรามาฝั่งนี้แล้ว โอ้แล้วทางมันปิดเลยมันไม่ให้กลับเหรอ เอาละ ฉันจะพาเธอไปที่อู่เองนะรอตติ แต่ฉันไม่รับประกันนะว่าจะถึงอ่ะโอเคครับผ่านป่ามาแล้วแล้วกูขับเหมือนเมาเลยรอตติมันจะรู้ว่าเราไม่ได้เมานะ เอาละถึงแล้วครับอู่ของป้า ทำสายตาหน้าสงสัยคุณมาที่นี่คนเดียวเหรอออกมาจากป่านั่นน่ะ เซอร์ไพรส์ รอตตี้อ้าวสงสัยรู้จักกันครับ ไอ้เหี้ยทุกครั้งที่เนี่ยได้ยินก็ยังขำอยู่อ่ะ ฉันมาส่งของแล้วค่ะแล้วก็คุณเทริซ่านี่พัสดุที่คุณสั่งนะและอีกคนในรถน่ะมันคือใครล่ะ เขาช่วยฉันตอนที่ฉันกำลังมีปัญหาน่ะ ฉันคิดว่าเขาติดอยู่ในรถนั้นออกมาไม่ได้นะ โอ้น่าสงสารอย่างเลยต้องทำเสียงแก่ด้วยโอ้น่าสงสารอย่างเลยนะคือว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับแตรถด้วยนะคุณพอจะช่วยเราได้ไหมโอเคเดี๋ยวฉันจัดการเองนะนี่เธอคิดว่าฉันน่ะเก่งไม่เท่าปู่ของเธอหรือไงอ่ะฉันก็ทำเป็นนะฉันก็ช่างเหมือนกันนะ บอกให้เขาถอยรถเข้ามาข้างในได้เลยอ่ะนะ โอเคครับโอ้โหกูเกือบชนยายอ่ะดีแล้วเบรกทัน เหมือนผมเข้าใจแล้ว เกมเนี้ยครับมันแปลภาษาไทยให้เหมือนโดยใช้ translate อะทุกคนเก็ตว่าคือมันจะแปลตรงตัวไม่ได้แปลตามความหมายเอาล่ะกูถอยหลังเข้าซองแล้วครับเรียบร้อยแล้วคุณทาริซ่า เขาชื่ออะไรนะเทเลซ่า เอาละครับอันนี้คือเขาทำให้เราเรียบร้อยเหรอ โอเคสตาร์ทเครื่องเลยครับคุณเทเรซ่าเอาละมันใช้เวลานานเลยล่ะแต่ตอนนี้ทุกอย่างน่าจะใช้ได้แล้วนะข้างหน้ากดตัว E นะเพื่อบีบแตรไล่พวกมันออกจากถนนนะพวกแกนะ แล้วฉันก็เปลี่ยนหลอดไฟข้างหน้าให้แล้วนะเปิดมันเวลาขับรถตอนกลางคืนด้วยนะแล้วก็เธอสามารถขอความช่วยเหลือได้ใช่แล้วล่ะโทรศัพท์แปลกๆที่มีสายเคเบิลม้วนอยู่เนี่ยใช้งานได้นะแล้วก็พวกมันน่าจะรอฉันอยู่ที่รถของฉันน่ะ น่าจะหมายถึงว่าทิ้งโทรศัพท์ไว้ครับหรือเปล่า ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุกกี้ที่อร่อยๆฮ่าฮ่าฮ่ากลับกันเถอะผมเพิ่งรู้ว่ามันใช้คำว่าฮ่าฮ่าฮ่าเป็นตัวเลข555เลยเหรอวะตอนแรกภาษาอังกฤษมันจะเป็นยังไงนะ555โอ้ฉันคิดว่าพวกเธอน่าจะค้างกันที่นี่ซะอีกนะตอนนี้พวกเธอรู้ไหมว่าป่าเนี่ยตอนกลางคืนมันเป็นยังไง หนูว่าเราคงไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเรามีแตรที่ทำงานได้แล้วนี่เราอาจจะขับผ่านไปได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็อย่าหันกลับมามองข้างหลังนะโทรหาฉันด้วยถ้าถึงบ้านแล้วนะได้เลยค่ะ หรือว่าผมไม่แน่ใจนะดูจากเนื้อเรื่องคร่าวๆเพราะว่าไอแปลภาษามันก็ยังแปลไม่ค่อยชัดเจนแต่ผมว่าลอตตี้กับป้าคนนี้เขาจะเป็น คนรู้จักกันนะครับ โอ้แล้วก็ขอบคุณสำหรับพัสดุนะแล้วก็มาเยี่ยมบ่อยๆด้วยล่ะ เอาละครับโอเคหมดธุระครับ ไป คราวนี้กูต้องกลับไปที่โอ้เจอแล้วครับกด E บีบไป แม่ แม่ ไปหลบทางก็คือเขาอาจจะไม่ได้รู้จักกันเป็นการพิเศษ นี่เปิดไฟ แต่ก็ทำตัวเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยายปะย่าเนี่ยเป็นเหมือนย่ากับหลานกันเลยเนาะ โอเคครับเราไม่ต้องลงไปข้างล่างแล้วครับ เอ้ย ไปแปด แม่ออกไป ไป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  เสียงอะไรอ่ะเสียงฝนมันตกเหรอหรือว่าเสียงน้ำตกมันไหลผ่าน เชี่ยรถเรา แม่ง ตอนแรกก็ดูแย่อยู่แล้วนะแล้วพอยายเทเรซ่าแม่งพูดว่าอาการมีอะไรบ้างและซ่อมอะไรให้บ้างนะโหกูกลายเป็นแบบแย่กว่าเดิมเลย แต่ก็ไม่ได้ไฟก็เสีย ดีนะว่ามีอยู่2อย่างโอเคใกล้ถึงแล้วครับ พอผมจำป้าย repair ได้น่าจะแถวนี้แล้วครับ หรือเปล่า หรือเปล่า โอเคครับ แล้วทำไมยายแม่งทิ้งท้ายว่าอย่าหันมองกลับมาข้างหลังนะเอ๊ะแปลกจังเลยลูกเรือน่าจะอยู่ที่นี่แล้วนี่ลูกเรือคืออะไรหรอลูกเรือหมายถึงรถหรือว่าของบนเรือหรือว่าใครที่คุณเรียกมาเอ๊ะมันพูดภาษาอะไรวะเนี่ย ฉันเห็นแสงสีแดงบางอย่างอยู่ข้างหลังพวกเราหรือว่าพวกเราเลยเขามาแล้วนะเอ๊ะไม่สิเดี๋ยวก่อน เอ๊ะนั่นมันไม่ใช่พวกเขาแน่เลยหนีเหอะ เชี่ยแล้วคืออะไรวะเฮ้ยเฮียประกาศไปเกม horror มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเชี่ยเดี๋ยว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  ไอ้ซาดโอ้ยไอ้เชี่ยมันจี้หลังเรามาเลยโอ้ยใจเย็นโอ้ยตรงนี้มีคนมึงไม่เห็นหรือไง ไอ้เชี่ยโอ้ยแย่ละไอ้สัตว์รถกูกิ้งเลยโอ้โห มึงขับรถก็คือมึงไม่เห็นเหรอไม่รู้พี่บีบแต่แป๊บนึงนะทุกคนเชี่ยแล้วกูก็ปกติกูขับรถไม่แข็งอยู่แล้วด้วยเชี่ยแล้วมันคือรถอะไรเนี่ย เชี่ยนึกว่าแมดแม็กไปเลยครับกูอยู่นี่บีบแต่ก่อนเผื่อมันจะรู้โอ้ย โหแล้วมันจี้หลังเราจัดอะทุกคน จี้หลังเรามากอะ โอ้ยมาดิมาดิ โอ้ โห โอ้ยแม่งไอเรื่องหนีขอให้บอกกูละไวกูขับไม่เก่งแต่เรื่องหนีกูไว เดี๋ยวมันมีเสียงอะไรวะ เอาละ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  เชียแย่แล้วแย่แล้ว มึงไม่เห็นแล้วกูจริงเหรอวะ แล้วมึงบีบแต่หรืออะไรกูบีบบ้างกูบีบบ้างอะ เชี่ย เอาแล้ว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 มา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  เชี่ยไม่คิดว่าเกมอย่างนี้จะมี boss fight กูแค่ต้องการมาขับรถส่งของชิวๆ ไอ้เจ้ากูมาเจอกับเรื่องเสี่ยงตายอย่าเรื่องนี้ต้องไปเล่าให้พี่แจ็คฟังในเดอะโกสแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว มันยังตามหลังเราอยู่ปะวะเนี่ยเสียงมันยังอยู่นะครับแต่อยู่ไกลห่างออกไปละ โอเคโอเคกูเห็นไฟทางกูใจเย็นขึ้นแล้วครับ โอ้โหกูกะจะขับกินลมชมวิว โอเค ออกมาแล้วครับออกมาตรงถนนแล้ว โอ้กูใจชื้นเลยเยี่ยเมื่อกี้ <laughs> รถกูตีลังกาคว่ำเลยเธอจ้องมองออกไปด้วยสายตาที่ว่างเปล่าอย่างไร้จุดหมายฉันน่ะเบื่อกับงานนี้แล้วก็ป่าโง่ๆนี่เต็มทีแล้วพอกันที
และบะวะลีซี
คุณยายเนี่ยพูดถูกที่นี่น่ะมันไม่ใช่ที่ที่ดีเลยอ่ะฉันควรจะรู้ให้ไวกว่านี้อะนะขอโทษที่ทำให้นายต้องลำบากไปด้วยนะ
นี
ถ้าใครที่ต้องการจ้างนายในเขตนี้ นายควรปฏิเสธเด็ดขาดเลยนะไม่มีใครควรรับงานในนี้ในหุบเขาโง่ๆนี่ ขอบคุณที่เล่นโอเคครับนี่ก็น่าจะจบแล้วครับเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Truckful นะครับก็จริงๆเนื้อเรื่องที่เราเล่นมาเมื่อกี้มันเป็นแค่ demo มันก็เลยสั้นจริงๆอ่ะตัวเกมเต็มอ่ะมันจะมีเนื้อเรื่องที่มากกว่านี้นะครับไว้ผมมีโอกาสผมก็จะซื้อตัวเกมเต็มมาเล่นให้ดูในช่องอีกทีแล้วกันเพราะว่าหลังจากที่เล่น demo ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อเรื่องกับการเล่นมันก็น่าสนใจเหมือนกันครับมันยังมีปมอะไรให้ คลายข้อสงสัยอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นงานที่รอตติทำหมายถึงอะไร แล้วก็เขาก็เตือนเราว่าอย่าเข้ามาทำอะไรอย่างนี้อีกเลยนะแบบที่เขาทำเขาก็จะไม่ทำแล้ว น่าสนใจครับแล้วตัวเกมก็เล่นง่ายไม่ได้เข้าใจยากเล่นสนุกผจญภัยไปเรื่อยๆกับเนื้อเรื่องโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม